สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ต้นสังกัดประกาศข่าวเตตะวันหลังติดโควิด ผลปรากฏว่า ล่าสุดค่าย จี เอ็ม เอ็ม ประกาศแจ้งผลการรักษาโควิด สิบเก้า ของเตตะวัน ว่าขณะนี้ผลการตรวจร่างกายปกติดีทุกอย่าง เชื้อโควิด สิบเก้า ในร่างกายไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว และอนุญาตให้เดินทางกลับบ้านได้ในวันนี้ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทำการกักตัวและดูแลตัวเองต่อระยะหนึ่งตามคำแนะนำของแพทย์เพื่อความปลอดภัยและมั่นใจของทุกฝ่าย